คือพลังลับของชาวราศีธนูนะครับ มีบางคนเนี่ยเกิดมาเพื่อหาคำตอบที่อยู่เหนือโลก พวกเขาไม่ทนอยู่กับความจริงครึ่งเดียว และไฟในหัวของพวกเขาคือไฟของผู้แสวงหาความหมายที่แท้จริง หากคุณเกิดราศีธนูเนี่ยนะฮะคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเดินเส้นทางธรรมดานะฮะแต่คุณเกิดมาเพื่อสร้างความหมายให้เส้นทางนั้นมีพลัง เปลี่ยนได้ และกลายเป็นแสงให้คนอื่น คือราศีธนูเนี่ยถูกปกครองโดย ดาวพระพฤหัสบดีนะซึ่งเป็นราศีที่เก้าเป็นธาตุไฟบวกคุณธรรม นะปกครองโดยดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเจ้าแห่งปัญญาและศรัทธา เป็นราศีของธรรมะการขยายความรู้และการเติบโตทางจิตวิญญาณคือราศีธนูเนี่ยให้สร้างชีวิตให้เข้ากับ keyword ตรงนี้นะ นี่เป็นจักรวาลมอบมาให้คุณตั้งแต่คุณเกิด ในตำราโบราณของมหาฤาษีราสระกล่าวไว้ว่า คุณคือครูแห่งเทวโลกผู้มอบแสงแห่งปัญญา ดังนั้นราศีธนูจึงไม่ใช่แค่ไฟ แต่เป็นไฟที่มีศรัทธานำทาง และนี่คือพลังอันดับหนึ่งของคุณ ฉะนั้นเป็นไฟแห่งผู้แสวงหาความจริงนะครับ ราศีธนูไม่หยุดอยู่กับคำตอบที่ตื้นๆ คุณเชื่อว่าโลกนี้ยังมีความจริงที่ลึกกว่าสิ่งที่มองเห็น และคุณพร้อมจะเดินทางฝ่าคำถามและผ่านบททดสอบ เพื่อค้นพบแก่นแท้ที่เชื่อมคุณกับพลังของจักรวาล คุณคือผู้แสวงหาไม่ใช่ผู้ลอกเลียน ไม่ใช่ผู้ตามฝูง แต่คือคนที่กล้าเดินเดี่ยวเพื่อค้นหาแสงด้วยศรัทธาอันแรงกล้า ตัวอย่างบุคคลที่เกิดราศีธนูเนี่ยนะครับ ที่ใช้พลังนี้อย่างทรงพลัง วอลดิสนีย์นะฮะจากผู้ชายที่ถูกปฏิเสธว่าไม่มีจินตนาการ กลายเป็นเจ้าของอาณาจักรที่สร้างโลกใหม่ให้ผู้คน ความเชื่อความศรัทธาและการไม่ยอมจำนนของเขาคือพลังธนูที่แท้จริง ฉะนั้นนะครับมีนักปรัชญาระดับโลกหลายคนและนักวิชาการระดับโลกหลายคนที่เกิดราศีธนู นะราศีธนูคือผู้ที่ไม่หยุดยั้งตั้งคำถามกับอำนาจอุดมการณ์นะฮะต่างๆ กล้าพูดความจริงนะฮะเพราะฉะนั้นราศีธนูเนี่ยวิธีการใช้พลังเนี้ยซึ่งเป็นพลังแรก นะครับ พลังแห่งไฟผู้แสวงหาความจริงเนี่ยนะครับ หนึ่งนะครับเขียนคำถามที่ยังไม่มีคำตอบในชีวิตคุณนะครับ ราศีธนูไม่ใช่ราศีของคำตอบสำเร็จรูปคุณต้องกล้าถามสิ่งที่คนไม่กล้าถามเช่นฉันเกิดมาเพื่ออะไรจริงๆถ้าพรุ่งนี้ตายฉันจะเสียใจเรื่องอะไรที่สุด สองอ่านเดินทางเผชิญโลกจริงอย่าเรียนรู้แค่ในห้องเรียนนะฮะโลกทั้งใบคือสนามปัญญาของคุณ เดินทางหนึ่งครั้งคือ ปรับมุมมองหนึ่งครั้ง และนั่นคือการแสวงหาความจริงที่ไม่มีที่สิ้นสุด สาม ยืนหยัดกับสิ่งที่คุณเชื่อแม้จะยังไม่สมบูรณ์ศรัทธาคือสิ่งที่ทำให้ราศีธนูเริ่มต้นได้เร็ว คุณไม่ต้องเห็นภาพชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามั่นใจ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จงเริ่ม เพราะพลังจะค่อยๆเปิดทางระหว่างการเดินทาง มันมีเงาของผู้แสวงหาความจริง เมื่อคุณไล่ล่าความจริงบางครั้งคุณก็ลืมปัจจุบัน คำถามที่คุณควรถามตัวเองซ้ำๆตลอด หนึ่ง คุณกำลังแสวงหาเพื่อหนีความจริงในตอนนี้หรือเปล่า คุณเคยกลัวคำตอบบางอย่างคำถามมาก จนไม่กล้าถามไหม นะฮะ สามนะคุณเคยทำร้ายคนอื่นด้วยความเชื่อของตัวเองบ้างไหม ความจริงไม่ใช่ดาบที่ทำร้ายใคร แต่คือแสงที่ถูกใช้ด้วยความกรุณา ฉะนั้นนะครับชาวราศีธนูคือผู้แสวงหาความจริง ชาวราศีธนูเชื่อในศรัทธาแม้ยังมองไม่เห็น และชาวราศีธนูจะเติบโตจากคำถามมากกว่าหลบเลี่ยงมัน นะคุณไม่ใช่คนแค่คนเก่ง แต่คือผู้นำทางความคิด ไฟของคุณคือสามารถจุดแสงในจิตใจของผู้คน และภารกิจของคุณคือการปลุกโลกให้ตื่น ผ่านความเชื่อที่ไม่สั่นคลอนฉะนั้นนะฮะ อี พี สองเนี่ย ผมจะพาไปสำรวจพลังแห่งการขยายที่เป็นเอกลักษณ์ของดาวพฤหัสบดี คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อคิดเล็ก แต่เกิดมาเพื่อเติบโตจนโลกต้องมอง ฉะนั้นชาวราศีธนู ถ้าคุณทำงานแล้วยังไม่รวย เพราะคุณยังใช้พลังผิดราศี ผิดพลังงานต้นกำเนิดของคุณ คุณพยายามเหมือนคนอื่นทั้งที่จักรวาลสร้างคุณมาให้มั่นคงในแบบของคุณ ฉะนั้นนะครับ ผมเลยมี คอร์สนี้ นี่คือหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งของจักรราศีที่คุณเกิด เฉพาะราศีที่คุณเกิดเลย ข้อนี้ไม่ได้แค่ให้ความรู้แต่เป็นการเปลี่ยนคลื่นพลังงานในตัวคุณเนี่ยให้จูนติดกับราศีเกิดที่คุณเกิดมานะครับ เพราะแต่ละราศีจะมีรหัสเงินเฉพาะตัว นะต้องใช้พลังเฉพาะแบบต้องฝึกลงมือทำเฉพาะทาง ฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับคอร์สนี้เนี่ยเปิดเรียนแล้วนะฮะยี่สิบคนแรกนะมีผู้เรียนกว่าสองร้อยคนนะฮะสองร้อยกว่าคนแล้วนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยเป็นคอร์สที่จะพาคุณที่ยังไม่มั่งคั่ง จะพาคุณทิ้งความจนนะฮะไปเปลี่ยนไปจูนพลังเป็นพลังงานราศีเกิดของคุณ เพื่อดึงความมั่งคั่งมาสู่ชีวิตคุณเมื่อผ่านการลงมือทำหนึ่งร้อยกฎซึ่งผมจะพาคุณทำวันละกฎละกฎละกฎ นะฮะผ่านวิดีโอลับจากลิงก์ YouTube นะฮะที่จะส่งให้คุณทางเมล เข้าไปเรียนแบบส่วนตัว นะฮะ เรียนแบบไม่มีใครรู้ว่าคุณน่ะกำลังอัปเกรดชีวิตมีผู้เรียนกว่าสองร้อยคนก็จริงแต่คุณจะได้ลิงก์ส่วนตัวเข้าไปเรียนนะครับตอนนี้เนี่ยเสร็จไปแล้วสองบทยี่สิบกฎแรกนะครับคือยี่สิบกฎแรกเนี่ยก็มีคนไลน์มาหาเยอะนะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะ เนี่ยคนนี้เขาบอกว่า อาจารย์คะหนูไม่เคยคิดว่าการใช้ชีวิตแบบสวยขึ้นรวยขึ้นจะเกิดขึ้นได้จริงนะฮะ หลังจากเรียนไปแค่สิบกฎแรกหนูตัดสินใจเปลี่ยนแพ็กเกจสินค้าในคำบางคำที่อาจารย์บอกในคลิปเรียนและภายในเจ็ดวันยอดขายพุ่ง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่หนูแทบไม่ได้โฆษณาเลยลูกค้าเริ่มพูดกับหนูว่าคุณดูมีพลังบางอย่างที่คนอื่นไม่มีและหนูก็รู้ว่า นั่นแหละค่ะ สนามพลังเฉพาะคนเกิดราศีตามที่อาจารย์สอนหนูขอบคุณมากจริงๆที่ทำให้หนูรวยได้โดยที่ไม่ต้องฝืนเป็นคนอื่นเลยคนนี้เขาบอกว่าอาจารย์ครับผมมาแบบอยากรู้แค่ว่ามัน work ไหมไม่ได้คาดหวังอะไรเลย แต่หลังจากผมเรียนไปกฎข้อที่สิบสองขึ้นไป แล้วปรับวิธีเสนอขายเล็กน้อยผมปิดยอดขายได้ สามแสน บาทภายในสามวันอันเนี้ยจากลูกค้าที่เคยบอกผมว่าคิดก่อนนะทุกคำมันเป็น ปฏิบัติมากไม่ใช่แค่แรงบันดาลใจแต่มันคือระบบความมั่งคั่งของคนที่เกิดมาเพื่อเป็นนักรบด้านการเงินอย่างผม นะฮะ นี่ไม่ใช่คอร์สธรรมดาแต่มันคือบลูพรินท์รวยเร็วสำหรับคนที่พร้อมลงมือทำ เนี่ยคนนี้เขาบอกว่าหนูเคยลองหลายคอร์สมากแต่สุดท้ายก็วนกลับมาคิดมากไม่ลงมือกลัวล้มเหลวแต่พอเจอคอร์สหนึ่งร้อยกฎของราศีเกิดของหนูหนูเริ่มทำตามโดยไม่คิดมากเพราะคำอธิบายมันชัดและพลังของอาจารย์ก็มั่นมากผลลัพธ์ก็คือหนูเปิดรับลูกค้าดูดวงโค้ชออนไลน์ครั้งแรกในชีวิตได้เงินทันที เก้าพันเก้าร้อย บาทในสามวันทั้งที่เมื่อก่อนกลัวการตั้งราคามาเป็นปีขอบคุณจริงๆค่ะอาจารย์ไม่ได้แค่สอนวิธีหาเงินแต่อาจารย์ปลุกใจคนที่ไม่เชื่อว่าตัวเองรวยได้อย่างหนูให้เริ่มต้นคนนี้เขาบอกหนูเป็นแม่บ้านที่เก็บเงินไม่เคยพอเลยค่ะทั้งที่วางแผนเยอะมากควบคุมทุกบาทแต่เงินก็หายไปกับเรื่องไม่คาดคิดตลอดแต่พอเรียนคอร์สนี้ได้สูตรเก็บเงินที่มันเข้ากับธรรมชาติของราศีเกิดหนู หนูปรับการเก็บเงินใหม่จากเดิมติดลบ สามพัน ทุกเดือนเหลือเก็บเดือนละหมื่นบาทภายใน เจ็ดวันแรกเนี่ยวางแผนได้เลยนะฮะหนูน้ำตาไหลเลยค่ะเพราะนี่คือลา นี่คือครั้งแรกที่หนูรู้สึกว่าหนูบริหารเงินได้เหมือนคนที่มีบุญไม่ใช่คนที่ต้องเอาตัวรอดอีกต่อไปขอบพระคุณอาจารย์ที่เข้าใจจิตของหนู นะฮะและ สร้างกฎที่มั่นคงแบบนี้ไว้ให้ค่ะอะไรอย่างเงี้ย บางคนเนี่ยบอกว่ากราบขอบพระคุณอาจารย์จากใจเมื่อก่อนหนูใช้ชีวิตแบบรอวาสนาคิดว่าถ้าบุญมาเมื่อไหร่คงรวยได้สักวันแต่คอร์สนี้ทำให้หนูเข้าใจว่าบุญที่ยังไม่ปลุกคือพลังงานที่ไม่ส่งออกออกไปแค่เรียนสิบห้ากฎแรกหนูเริ่มเปลี่ยนจากการนั่งภาวนามาเปิดรับพลังงานใหม่ได้เงินก้อนแรกเลย สองหมื่น บาทนะฮะจากการแชร์เรื่องพลังงานในกลุ่มที่หนูเคยกลัวจะโดนด่าตอนนี้หนูเชื่อแล้วว่าอาจารย์ไม่ได้แค่สอนแต่เป็นผู้ปลุกพลังกรรมดีให้ลุกขึ้นใช้ประโยชน์จริงๆขอบคุณค่ะคนนี้เขาบอกว่าผมเคยคิดว่าคอร์สด้านพลังงานหรือราศีมันน่าจะไม่มีโครง แต่พอผมได้เรียนคอร์สนี้ผมตกใจในระดับความเป็นระบบทุกกฎมีตรรกะมีโครงสร้างชัดเจนแบบนักกลยุทธ์วางเอง ผมนำแนวคิดหนึ่งบทไปวางแผนธุรกิจที่เคยหยุดไปหกเดือนกลับมาเปิดขายใหม่และยอดขายทะลุเป้า หนึ่งแสน บาทภายในห้าวันแรก อันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะอันนี้เอามาเล่าสู่ให้ฟัง นะครับ คือสำหรับท่านที่เกิดราศีใดเนี่ยมันจะมีพลังงานของราศีของตัวเองนะครับเป็นพลังงานของราศีเกิดผมก็เลยสมุดเนี้ยเล่มนี้เราก็ต้องเขียนจากตัวเราเองนะครับ นะมันเป็นการลงมือปฏิบัติในแต่ละกฎนะครับนะฉะนั้นคอร์สเนี้ยผมจะพาคุณไปสร้างรายได้หลากหลายช่องทางขึ้นสำหรับใครที่มีรายได้ทางเดียวอย่างเงี้ยเป็นคอร์สลงมือปฏิบัตินะก็ไม่เคยมีที่ไหนสอนที่บูรณาการโหราศาสตร์ปรัชญาความมั่งคั่งปรัชญาพลังงานนะกลปรัชญาจักรวาลรวมเข้าอยู่ในคอร์สนี้อย่างลงตัวและประสบการณ์ที่ผมเห็นดวงชาวสิบสองราศีทุกราศีที่มีแทบทุกราศีเลยที่ผมดูดวงมหาเศรษฐีหมื่นล้านมานะก็กันมาอยู่ในคอร์สนี้คอร์สเดียวฉะนั้นห้ามพลาดตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นดีๆรอคุณอยู่นะโปรโมชั่นดีๆรอคุณอยู่เพราะคอร์สมันยังไม่เสร็จกำลังทำถ้าคอร์สเสร็จเนี่ยผมจะปรับราคามากกว่านี้ฉะนั้นเราห้ามพลาดนะสำหรับท่านที่อยากจะเปลี่ยนจาก ใช้คำว่ายากจนเป็นมั่งคั่งใช้คำว่าพออยู่พอกินเป็นร่ำรวยขึ้นนะฮะเหลือกินเหลือใช้นะฮะอยู่ในคอร์สนี้ อย่างลงตัวแน่นอนนะฮะฉะนั้นนะครับนะก็เชื่อมั่นในตัวผมได้เลยนะฮะคนที่กลั่นกรองเนี่ย ผมศึกษาโหราศาสตร์มาตั้งแต่อายุสิบสอง นะแล้วก็ผมสร้างชีวิตตัวเองจากติดลบจนมีทรัพย์สินหลายล้านนะแล้วก็ชีวิตเนี่ยครอบครัวเนี่ยไม่ได้มีนะนะผมสร้างตัวเองทุกบาททุกสตางค์ไม่มีมรดกไม่มีอะไรเลยนะฮะฉะนั้นจนมีหลายธุรกิจนะครับฉะนั้นก็ผมจะบอกคุณในคอร์สนี้นะครับ ก็ทักแอดมินไปพร้อมรับความมั่งคั่งแล้วก็บอกราศีเกิด นะแล้วเขาจะส่งวิธีการสมัครแล้วคุณเรียนได้ทันทียี่สิบกฎแรกนะครับ